คลิปต่อจากนี้ไปจะเป็นเกม VR ซึ่งอาจจะทำให้ท่านวิงเวียนศีรษะได้ยังไงก็แนะนำให้ดูเป็นจอเล็กแล้วก็ค่อยๆดูกันไปนะครับผม เอาละคราวก่อนผ่านด่านแรกมาต่อด่าน 2 ที่โคตรมืด มึงจะมืดไปไหนเนี่ย มึงจะมีผีออกมาเนี่ย โอเค นี่กดไหนมันนี้ โอ้โหสามนินจา เฮ้ย โอ้โห โคตรลุมแต่ไม่เป็นไรรวบรวมลงปาน มา เข้ามา มึงเข้ามาเทียตัวได้ไหมมึงหรือมึงจะเข้ามาสามคนยังไง เข้าเทียตัวสามคนยังไง ยังไง เข้าสามคน มาแยบก่อนแยบแยบโอ้โหอย่าจะแตะอย่าแตะโอ้ย slow motion ตบบ้องหูตบบ้องหูตบบ้องหูแม่งนัวนัวโอ้โหแม่งตบแม่งตบหน้าเราไม่ยอมไม่ยอมทำไมโอ้โหแม่งโคตรลุมโอ้โหตกเวทีตกเวทีวันนึงมีกรรมการนับไหมมีการนับไหมยังไงถอยออกไปก่อนให้กูขึ้นเวทีก่อนชิบหายให้กูขึ้นก่อนให้กูขึ้นขอสักนิดขอสักนิดผมหมุนหมุนมุมกล้องกูจะอ้วก ตบตบหน้ายังไงยังไงเดี๋ยว slow motion นวดนวดหน้านวดหน้าด้วยบาทาด้วยฝ่ามืออีกคนนึงจะล้มแล้วอีกคนนึงจะล้มแล้วยังไงตัวขวาตัวขวายังไงตัวขวายังไงใครจะเข้าก่อนมึงเอาก่อนได้ไหมไม่โดนไม่โดนสับมือสับคอสับแขนสับขาสับหลังสับพร้อมๆกันโอ้โหหน้ามืดหน้าเริ่มมืดแม่งฉากก็มืดหน้ากูก็มืด ยังไงมึงขอล่วงสักคนก่อนได้ไหมมึงหลับสักคนได้ไหม อัปคัดโอ้โหแม่งมึงลุมจังวะชิบหายโอ้โหมึงจะนัวไปไหนมึงมาทีละคนได้ไหมเนี่ยมึงจะสับมืออะไรของมึงวะกูแยกไม่ออกแล้วประสาทเอามืด กูยังไม่ดาวยังไม่ดาวยังไม่ดาวโอ้โหมึงขอตัวขอตัวได้ไหมมึงช่วยหลับไปก่อนได้ไหมนี่ได้ได้ น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งเอาว่ะเควันมึงเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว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 กูกำลังขืนกูกำลังเดือดกูกำลังเดือดไหนไหนมาเร็วมามาสองคนมาเคยเห็นไหมหนึ่งรุมสองนี่กระโดดสับคอมาไงหยอ พลังอุลตร้าแมน สับหน้าสับหน้ามายังไงวะฮะทำไมมึงเคยเห็นหนุ่มกังฟูเปล่ามึงเคยเห็นไหมมึงเคยดูหนังเฉินหลงหรือเปล่าดูหนังบุรีมเคยดูโอ้มืดมืดโอ้โหมืดแม่งปกติฉากก็มืดแม่งหน้ากูยังมืดอีกยังไงยังไงโอ้มาพลังแห่งยงทุนใหญ่ โอ้แบะ เรียกว่า KO ไปหนึ่งตัวแว่นจะหลุดมายังต่อได้ข้ายังไหว ข้ายังไหวมา ข้าจะผ่านพวกเจ้าไปให้ได้ข้าจะเป็นหนึ่งในยุทธภพหนึ่งในใต้ล่า มึงแม่งเข้ามาเทียโตไม่ได้เลยไงวะ มาไงเคยเห็นหมัดคำรอนไหมถุยหมัดสิงโตเห็นไหมอ๋อมาเร็ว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 เข้ามาเร็วเข้ามาบอกให้เข้ามาไงเข้ามาเร็ว ตบบ้องหูล่วง วิน รวบรวมพลังลมปราณ <laughs> กูชอบ <laughs> กูชอบเกมนี้จังเลยชิบหาย เอาล่ะคุณผู้ชมก็ผมเราผ่านด่าน2ไปเราไปด่าน3แบบไม่ต้องรีรอไม่ต่อไปเราเจอเอมม่าแฮร์ริสันมาคุณผู้หญิงครับผมจะโชว์วิชากังฟูที่ตบผู้หญิงโชว์ให้ดูเข้ามา มาแม่งมือกูเท่าใบพายเลยชิบหายกูนึกเป็นเปรตไปเลย มาเร็วยังไงคุณอย่าลีรอตบหน้าโชว์ตบหน้าตบความเป็นสุภาพบุรุษโอ้โห ต่อยขวาตรงตัวโยกเลยตัวโยกมาคุณ มาคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงต่อยคุณผู้หญิงผมก็สู้สุดขาดใจ มายังไงไม่ต้องรีบอะไรโอ้ยสับมันสับว่ะสับกูสับบ้างมากูสับบ้างมากูเคยเป็นเด็กสับเยี่ยวอยู่มายังไงมาอีดูฉันแกะกันนี่โคตรผู้ชายต่อยผู้หญิงล้มโอ้โหนี่ลงไปจ้วง <laughs> ลงไปจ้วงหน้าโชว์ โคตรมาดแมนโคตรมาดแมนสุดยอดสุดยอดโอ้โหแม่งกรรมการบอกถอยออกมั่งไอ้เหี้ยเข้ามา โชว์ความเป็นสุภาพบุรุษชิบหายเลยกูมาคุณผู้หญิงผมจะไม่ปล่อยคุณนี่รอนี่หมัดคู่ยังไงแม่งเลยผู้หญิงไม่ต้องจ้วงผลักนี่วิชาผลักยังไงคุณกินผักบ้างหรือเปล่ามาคุณยังไงอย่ารีรอเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วอย่าชักช้าได้ไหมฮะอย่าชักช้านวดนวดผลัดปัดมืออุ้ยนัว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  ตบบ้องหูคู่โอ้โหกระเด็นครับผม <laughs> ท่ากระเด็นมึงตลกจังวะ มายังไงเนี่ยโอ้โหมันพุ่งมายังไงคุณอุ้ยไปไหนวะเอาไปไหนวะ คุณลอดใต้กระโปรงผมไม่ได้ไม่ใช่ลอดใต้กางเกง ที่คุณกระโดดสับคอนี่กระโดดสับคอวิชาเรียนมาจากมวยจีนมายังไงเร็วโอ้แม่ง ผลักนี่วิชาผลักวิชาฝ่ามือยูไรยังไงคุณผู้หญิงยังไงคุณจะยกอีกนานไหมมึงจะยกอีกนานไหมอีเวนตบหน้าเนี่ยตบหน้าสะบัด ตบเดินไปตบหน้าซ้ำแม่งความสุภาพบุรุษนี้ความสุภาพบุรุษนี้เติมต้องวิ่งไปเติมคุณผู้หญิงเขา ยังไงไปไหนวะแม่งหมุนยากเหลือเกินมุมกล้องเอา <laughs> อะไรของมันวะ มาเลยครับคุณผู้หญิงตาสุดท้ายแล้วคุณมีเหลือแค่หนึ่งหัวใจเหลือแค่หนึ่งหัวใจเท่านั้นโอ้โหแม่งตบหน้าเราชาได้ยังไงกันคุณผู้หญิงคุณหัดให้เกียรติสุภาพบุรุษอย่างผมบ้างยังไงโอ้ยฝ่ามือโอ้ยแม่งเตะได้ด้วยทำไมกูกดเตะยังไงกูขอเตะบ้างได้ไหมยังไงโอ้ยังไงคุณผู้หญิงก็โดนสับคอโอ้โหโอ้โหสตันโอ้โหติดขี้ว่ะเราติดขี้เราโดนติดขี้อุ้ยมันพุ่งมามันกดพุ่งมายังไงวะเดี๋ยวออกมุมกล้องเอา พ่อหนุ่มบุรีกูไอเวน ลุกขึ้นมาลูกลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาโอ้โหเอากดผิดมามันจะเยอะจะเย็นนี่โอ้โหเมื่อกี้ผมยังไม่เคยลงไปกระทืบคุณซ้ำเลยนะคุณผมยังถอยมาเลยคุณไม่ให้เกียรติไม่ให้เกียรติเหรอฮะไม่ให้เกียรติทำไมถึงไม่ให้เกียรติกันฮะทำไมกันไม่คุณไม่มีความใจดีอ่อนน้อมถ่อมในยุทธจักรนี้เอาไปไหนวะเอากระเด็น <laughs> ทำไมมันไปกระเด็นทางนั้นวะ ทำไมคุณผู้หญิงทำไมวะคุณผู้หญิงยังไงนัวนัวหมัดหมัดนัวว่าไงเจ๊ยังไงคุณจะยอมแพ้ได้หรือยังกันฮะ ยังไงกระโดดยังไงไปทำท่าดีๆบล็อกแม่งเอ้ยปัดโอ้ยังไงเดี๋ยวมันกดท่าวะมันกดท่าเอ้ยนี่ไงท่าเตะกดไงวะ เมื่ <laughs> อกี้กดได้ไงยังไงวะกระโดดไม่ใช่เอากดผิดไม่กูแค่หาท่าเตะมึงกดเตะไงกดอะไรวะเอาละมาเจ๊มาต่อกันเร็วเร็วเร็วอย่าพูดมากเอ้าแม่งเอ้ยกดผิด ชีวิตปุ่มงงปุ่มแล้วเกินเจ๊ทำไมวะยังไงมานัวนัวยังไงเอาเร็วเร็วโอ้อ๋อนี่มันกดท่านี่ไงคุณผู้ชมไหนวะกดไปยังไงวะไงกดแล้วไงต่อคือยังไงวะกูต้องทำมือบล็อกแป๊บนึงดิเจ๊ให้กูกดท่าก่อนมึงใจเย็นยังไงมึงเดาใช่ไหมฮะมึงจะไม่เอาท่าใช่ไหมยังไงวิ่งไปต่อย ติดตันแล้วคุณผู้ชมติดตันวิ่งไป นั่น ดัง ตบผู้หญิงให้คุณผู้ชมดู กูนี่โคตรเก่ง <laughs>